กรณียาดมหงส์ไทยสูตร สอง ที่พบว่ามีเชื้อจุลินทรีย์ในบางล็อตตามที่อย.ได้ประกาศไปเมื่อวานนะครับวันนี้ล่าสุดอย.ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับบอกว่าขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์รุ่นที่ประกาศว่ามีการปนเปื้อนส่วนรุ่นการผลิตอื่นยังสามารถจำหน่ายและใช้ได้ตามปกตินะครับจากรายงานล่าสุดพบอยู่สองยี่ห้อนะครับก็คือยาดมหงส์ไทยสูตรสองตามที่รายงานไปเมื่อวานนี้เฉพาะเลขตำรับยาที่ จี สามศูนย์เก้าทับหกสอง รุ่นที่ผลิต ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสามสอง ที่พบการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ยีสต์และราและเชื้อคลอสตริเดียมเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดส่วนอีกหนึ่งตัวครับคือยาดมสมุนไพรตาฉมาเฮิร์บเลขทะเบียนตำรับยาที่ จี ห้าหกหนึ่งทับหกเจ็ด รุ่นการผลิตที่ เอ็น เอฟ สองห้าสองสอง ห้าศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันที่ผลิต สาม มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันสิ้นอายุ สอง มีนาคม สองพันยี่สิบแปด ที่พบการปนเปื้อนจุลินทรีย์เกิน